สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์และ เอฟ ซี สาวน้อย วงหนึ่งและวงสองทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ <coughs> ส.โรจน์อุบลก็จะ มาพูดมาเล่าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งของเราเช่นเคย สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งของเราก็ได้พักอยู่ที่บ้านเป็นเวลาประมาณสองหรือสามวัน วันนี้ก็ได้ออกเดินทาง ไปแสดงคอนเสิร์ต อยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม เป็นงาน หนึ่งร้อยหกสิบ ปีของมหาสารคาม ตอนเย็นก็ประมาณสองทุ่มถึงตีสอง ขอพบกับคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง และพบกับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และผมก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแถวจังหวัดมหาสารคาม ก็ ว่างๆก็ขอเรียนเชิญ ไปให้กำลังใจ คณะคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ ศาลากลางจังหวัดมะจังหวัดมหาสารคาม เย็นนี้นะครับตั้งแต่สองทุ่มไปจนไปถึงประมาณตีสอง ก็ไปรับชมได้นะครับและฝากด้วยครับสำหรับวันที่สามสิบ สิงหาหกแปด ก็จะมีงาน มินิ meeting meeting คอนเสิร์ตอยู่ที่โดมสาวน้อย ถ้าใครว่างและมีเวลาก็เชิญนะครับจองโต๊ะ ได้ กับ บอสโจ ในราคาสาม สามพันห้าร้อยคือหนึ่งโต๊ะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับถ้าใครไปไม่ได้ก็ เข้ากลุ่มปิด ใน วันที่สามสิบสิงหาหกแปดนะครับสำหรับผมก็ฝากไว้แค่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ